สวัสดีนะครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ พระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ อี พี นี้นะครับก่อนนอนนะครับ มาชมคลิปนะครับ องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะครับ ส่งฟรีนะครับ มาไม่ไม่ทำการเสียเวลาเรามารับชมองค์ที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ ช่วงนี้พระเหมามาเยอะนะครับ อ่าองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงรักนะครับ นี่นะครับ เก่ามากนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สองนะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ นี่นะครับ วัดสุทัศน์นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สองนะครับ นี่ องค์ละสามร้อยบาทนะครับ สี่องค์หนึ่งพันนะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่สี่นะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุนะครับ เนื้อชินเขียวนะครับ นี่นะครับ พระกุเนื้อชินเขียวนะครับ ไม่รู้เขาเรียกพระอะไรนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะผสมนะครับ เก่าแต่ไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้านะครับ เป็นพระกุนะครับ ท้ายตลาดนะครับ นี่นะครับ พิมพ์นิยมนะครับ นั่งบัวนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ เป็นพระกุท้ายตลาดครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หกนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ เป็นพระวัดพับนะครับ พิมพ์วันทานะครับ นี่นะครับ พระวัดพับนะครับ พิมพ์วันทาครับผม องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่แปดนะครับ จอบใหญ่นะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ขนหมาเยอะขออภัยนะครับ ขนหมาเยอะ ไม่ออกนะออกแล้ว อ่า องค์นี้องค์ที่แปดนะครับ นี่นะครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่แปดนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่เก้านะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เก้านะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมครับผม องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ หลวงปู่จีนนะครับ หรือหลวงปู่ยิ้ม น่าจะหลวงปู่ยิ้มนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบนะครับ องค์ละสามร้อยบาทนะครับ สี่องค์หนึ่งพันนะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ อ่า องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมพิมพ์คอตึงนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ เป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ เหรียญหล่อนะครับอ๋อหลวงปู่สุขนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้เขาเรียกพิมพ์อะไรนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสองนะครับ องค์ต่อไปกันเลยนะครับ องค์ที่สิบสามนะครับ เป็นนางพญานะครับ พิมพ์เข่าโค้งครับผม นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบสี่นะครับ นี่นะครับ เป็นพระหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วชินนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสี่ องค์ต่อไปกันเลยนะครับ องค์ที่สิบห้านะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่เนื้อแตกลายงาสวยๆนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบห้านะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปกันเลยนะครับ องค์ที่สิบหกนะครับ เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะครับ รู้อย่างเดียวว่าเจ้าขุนศรีสน <laughs> วัดสุทัศน์นะครับพระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับ น้ำทองวิ่งกระจายเลยนะครับ นี่นะครับ สองสี่กว่าเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบแปดนะครับ อ่าพระปิดตานะครับ นี่นะครับ เนื้อผงคุกลักเช่นกันนะครับ นี่นะครับ หลังยันนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบแปดนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ พระปิดตานะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ นี่นะครับ ปิดตาเนื้อตะกั่วหลวงพ่อเดิมหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเก้านะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบนะครับ เป็นพระกุนะครับ นี่นะครับ นางท่ามะปางนะครับ เนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับ องค์ละสามร้อยบาทนะครับ สี่องค์หนึ่งพันนะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสองนะครับ เป็นพระกุหูยานลพบุรีเนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสองนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ เป็นพระกิ่งพรมน้ำมนต์นะครับ นี่กิ่งประเทศจีนนะครับ เนื้อโลหะนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ นี่นะครับ ล่องเรือมาขายสมัยก่อนนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ เอาบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จกรุบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบห้านะครับ นี่นะครับ เป็นแม่นางกวักนะครับ เนื้อชินนะครับ เอ้ยไม่ใช่เนื้อสำริดนะครับ เป็นแม่นางกวักเนื้อสำริดนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับ เก่าๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้านะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบหกนะครับ เอาสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่นะครับ มีกระเทาะตรงนี้บินตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบหกนะครับ วัดระฆังพิมพ์ฐานแซม องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะครับ เนื้อชินนะครับ เนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ พิมพ์ฐานสูงนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบแปดนะครับ เป็นจอบเล็กนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สภาพผ่านการใช้มานะครับ แต่เนื้อหาดูง่ายเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปดนะครับ องค์ต่อไปครับผม องค์ที่ยี่สิบเก้านะครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามสิบนะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับ พิมพ์หกชั้นแขนหักศอกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ เป็นนางพญาพิมพ์เทวดานะครับ นี่นะครับ อี พี นี้ก่อนนอนนะครับ มาให้ชมเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า องค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับผม องค์ที่สามสิบสองนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะครับ นี่นะครับ เป็นนิยม เอ นะครับ นิยม เอ หลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนครับผม องค์นี้องค์ที่สามสิบสองนะครับ ผิวหิ่งๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบสามนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ไม่ทราบว่าออกวัดอะไรนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบสี่นะครับ พระปิดตาเนื้อตะกั่วเช่นกันนะครับ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบห้านะครับ เป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ เต่ามหาโชคมหาลาภมหาเสน่ห์นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ดูเนื้อนะครับ องค์ต่อไปครับผม องค์ที่สามสิบหกนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบหกนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับ พระปิดตาหลวงปู่จีนนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ดครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบแปดนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่สุขเช่นกันนะครับ บัวห้าเม็ดนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ ตะกั่วชินนะครับ หลังยันนะครับ บัวห้าเม็ดนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบแปด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบเก้านะครับ เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะครับ ก้นเงินด้วยนะครับ ก้นเงินนะครับ ใครไว้ก่อนได้ก่อนเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบเก้านะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบนะครับ เป็นพระปิดตาก้นหอยนะครับ ตีหลวงปู่เอี่ยมอีกเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ปิดตาก้นหอยนะครับ เนื้อผงนะครับ ลงรักนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบนะครับ องค์ละสามร้อยบาทนะครับ สี่องค์ หนึ่งพันนะครับ ส่งฟรีนะครับ องค์ต่อมานะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ลงรักให้เห็นเดิมๆนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสองนะครับ เป็นนางพญาพิมพ์เข้าตรงนะครับ เนื้อทูโทนนะครับ นี่นะครับ เม็ด เม็ดนะครับ เม็ดพุทธคุณครับ เม็ดมวลสารนะครับ สมัยก่อนนะครับ นี่นะครับ เข้าตามละเข้าตามตำราเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสามนะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขเช่นกันนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสี่นะครับ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นิยมมือรองพิมพ์บีนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบห้านะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ กรุบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์สังคตินะครับ มีหูนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบห้านะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบหกนะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุมเหสวนเนื้อชินเงินนะครับ นี่พิมพ์สองหน้านะครับ มเหสวนเนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบหกนะครับ นี่นะครับ มีรอยระเบิดนะครับของชินนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ พระปิดตาเนื้อเนื้ออะไรเนี่ย เนื้อตะกั่วสำริด เนื้อโลหะไปคล้ายสำริดนะครับ น่าจะออกสำริดเงินนะครับ อ่า โลหะ ไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับผม องค์ที่สี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ ใช่ปะใช่ อ่า สมเด็จจานโตอ๋อนี่นะครับ ออกวังหน้านะครับ สมเด็จปกโพวังหน้านะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบแปดนะครับ